เปิดมาก็เห็นหนองสระโลดพี่น้อง พาชมบรรยากาศอีกแล้ว สวัสดีค่ะ สองอ้วนคนบ้านโสกมาอีกแล้วค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นบ้าน
บ้านพ่อ
พ่อครับบ้านพ่อฮักพ่อฮักแม่ฮัก อยู่บ้านสวนครับ
ดาวเรือง
เป็นบ้านสวน มีสวนผักสวนอันนี้ครับ อยู่แถวนี้อยู่ในที่เพิ่น
พาชมบรรยากาศ
อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับ
เขาเอิ้นว่าผักเสริมลาวได้แนวนี้เนาะ พาพี่น้องเบิ่ง
เลี้ยงแด
บักพริก
แบ่ก็ฮ้องอยู่ครับผมแบ่เพิ่น เพิ่นเลี้ยงแบ่เลี้ยงงัวครับอยู่นี่ มีแบ่มีงัว
ผักอีหยังพี่น้องว่าผักเสริมลาวบ้านเขาเจ้าอยู่บ่นี่ แต่ว่ามันหอมคือผักสะระแหน่
บักพริกเราก็ยังเป็นนะติ ต้นบ่งามเดะแต่ว่าหมากเป็นดกขนาด
พริกเรา พริกเรามันก็พอได้กิน เราปลูกพืชผักไว้กิน หนองสระนี่ก็เราก็เลี้ยงปลา
ผัก
สระเราคือแปนแท้เนาะ
แม่นตั่วเนาะ
สระเราคือรก
ของเราบ่ได้เอาหยังมาปล่อยเดะพู้นมาเบิ่งแบ้อยู่พู้นฮ้องอยู่พู้นสนั่นอยู่
เถียงไร่เถียงนา
อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นครับ
มาเยี่ยมยามเพิ่นเนาะจ้ะ มื้อนี้บ่ได้มาหาเพิ่นโดน
โหระพา
มื้อนี้ได้โอกาสก็เลยมาเยี่ยมมายามเพิ่น
โหระพาเพิ่นมันกำลังเกิดใหม่ซื่อ
อืม หั้นเด้
อืม อ่ะเอาพี่ มาเรียนพี่ โอ้ย ยากออกเบิดยาก
เพิ่นล้อมไว้เบิดเนาะ มันเพิ่นมันเหิมพี่น้อง มันเป็นดินออกน้ำบ่
แล้วมาพี่ เบิ่งในบักพร้าวเพิ่นเก็บไว้
บักพร้าวเราเก็บไปขาย
อืม
พร้าวแห้ง
ตัวนี้ก็ข้าวข้าวดอ
เทกะทิ
เพิ่นเกี่ยวแล้ว บางทีสอบข้าวเรียกว่า
ได้บักหลายหนึ่งเนาะข้าวเรา ขนาดข้าวดอเราเด้นี่
อยู่กลางทุ่งนี่เด้แถว
บรรยากาศกลางทุ่งไร่ทุ่งนามันก็เป็นตาอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง
เพิ่นอยู่เถียงนาเถียงนาครับเพิ่นก็อยู่กับนี่ตลอดครับอยู่นำไร่นำนาตลอด แต่ก่อนเพิ่นสิเฮ็ดเป็นสวนอิหยังเกาะเขาเอิ้นอิหยังเกาะ สวนผักสวนแตงสวนถั่วเฮ็ดทุกอย่างครับ แต่ตอนนี้ถอยแล้ว
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้วเปลี่ยนมาหันเลี้ยง
ปลูกแต่ส่ำพอกิน
<laughs> เลี้ยงงัวไปกับมีแบ้พร้อม
<laughs> เถียงนาเพิ่นเลี้ยงแบ้เลี้ยงงัว
อืม เป็นงัวก็อยู่ทุ่งพู้นครับ
ปลูกพืชปลูกผักเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นเซาปลูกแล้วเพราะว่าเพิ่นอยู่สองเฒ่า
อืม เป็ด เป็ดก็มีพอเป็ด
เป็ดก็คือสิลอยน้ำสระตัวนี้ล่ะเนาะนี่เนาะ
อืม อยู่กับนี่แหละ
เพิ่นกำลังเลี้ยงใหม่เด้ช่วงหนึ่งมันบ่มี
อืมช่วงนี้เพิ่นบ่มีมันยากแต่นี่กำลังเริ่มเข้ามา อืมสภาพ
ขอนไม้หยังนี่พี่น้องคือคักแท้พุ
เหงาแค้น
เอาแค้นบ่นี่
เหงาแค้นบ่รึอิหยังนี่แหละเลาว่าตอนนั้นเลาเอามาไว้เหงาแค้น
เราเอามาจั่งใดเลาคือเอามาได้
รถไถลากมา
ป๊าด ไม้ประดับเฮ็ดไม้ประดับก็ได้เด้พี่น้อง
เพิ่นว่าไม้เหงาแค้น
ป๊าดโธ่
พูดครับเดี๋ยวเดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางนั้นนำ แต่ก่อนเพิ่นใช้พลังงานแสงอาทิตย์อยู่นี่ หอน้ำเพิ่นใช้พลังงานแสงอาทิตย์
เบิ่งแหน่เพิ่นเว้านำงัวบ่แม่นเว้านำคนเดะ
ไปเบิ่งจะพาไปเบิ่งตรงนี้ วิธีการเฮ็ดเพิ่นปลูกไว้ครับ เฮ็ดทุกอย่างครับ
เว้านำงัวปานว่าเว้านำคน
ถ่านก็เฮ็ด
ถ่านก็เฮ็ด ใช้พลังงานแสงอาทิตย์
แต่ตอนนี้เพิ่นเอาไฟฟ้าลงมาเนาะเพิ่นต่อดึงไฟฟ้ามาจากในบ้าน ประมาณเหยียบโลโลกว่าจากที่ผมมาพีเลย ชอบมากจังได๋
ข้าวเจ้าพี่น้องแม่นข้าวเจ้าอยู่บ่นี่
ตัวนี้ข้าวหยังก่อนแม่นี่ข้าวเจ้าบ่นี่ ใช่แม่ ข้าวเจ้าบ่ตัวนี้ ข้าวหยังสัตว์
เอาเม็ดมันคือใสคือข้าวเจ้า
เอาข้าวดอยยังคือขาวคือคือคือข้าวเจ้าแท้ โอ้
เบิ่งห่วงมัน
ดอใบไผ่เพิ่นว่า
สาวห่วงมันขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่ง
อืม
ห่วงงามงาม
อืม
คือขาวคือข้าวเจ้าแท้
ดอใบไผ่ มันก็พอเกี่ยวหรอบ่แม่นบ่นี่ มันพอเกี่ยวหรอบ่แม่นบ่
ยัง
อืมเบิ่งครับผม เลี้ยงงัวอยู่ งัวห้าหกตัว ห้าตัว
ชีวิตคนบ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ย อยู่แบบนี้ก็มีความสุขไปอีกแบบเนาะจ้ะ เบิ่งเพิ่นเว้านำงัวเพิ่นบ่แม่นเว้านำคนเดะ
มันยังมีน้ำอยู่งัวมันก็บ่อยากลงปานใด อืมถ้ามันแห้งมันก็ ลุยอยู่งัว นี่มันเป็นน้ำมันบ่อยากลงจี้งัวเนาะ
ข้าวกำลังเหลือง
ถ้าเป็นกล้วยมันบูโลดแล้วนี่
เหลืองสีทอง
ไอ้ซุมนั้นเขาว่านบ่ฮะ พูดแล้วตั้งแต่
ฟังทางนี้เพิ่นเกี่ยวแล้วล่ะ
เอาอยู่น้ำงัวน่ะกระดำบ่นี่ เขาก็ขอ
เพิ่นหว่านแต่ลุ่มดอกบัวพู้น
โอ้ เขา เขาไรบุหรี่คืองามแท้
กล้วยกล้วยพี่น้องของกล้วยกล้วยเห็นบ่
อืม
เพิ่นบอกงัวเพิ่นเล็มกิน <laughs> เล็มกินซะก่อนอีหล่าเว้านำงัว <laughs> เฮ็ดเวียกหลายอย่างจนส่งเบิดละแม่ก็ได้
เราบ่ได้ลงเนาะ
โอ้ยพี่น้องบางนาวเพิ่น
ใส่มาเบิ่งปลาลงดีเห็นไหม
พู้น
ไอ้อยู่ไทย ทีมล่ะ อุ้ย
ทีมยังล่ะ
เป็นยังคือบ่ไปอยากกัน
หลานสาย
มันบ่ไปอยาก
หลานสายผ้าทั่ว
ไอ้ที่
สวัสดีครับเนี่ยลูก สวัสดีครับนานหลานสายของคนเก่งคือหยังนี่
ไหนอยู่ไสดี โอ้พูดอยู่ใต้พุ่น
บ่ไปยามจักเทื่อหมดจนจอบัดติ
นี่ได้บ่บัวครับบ่มี บัวบ่เป็นหมาก
พาชมบรรยากาศ ต้นบักไฟนี่นี่พี่น้องถ้ามาหน้าแล้งนี่โอ้ยบักไฟเต็มต้น แต่ก่อนเพิ่นสิปลูกของลงตลาด ทุกมื้อนี้เพิ่นเฒ่า เพิ่นบ่ได้เฮ็ด
ต้นมันแก่
ก่อนมา หน้าเราก็ฝ่ายนี่สิได้ตึกปลาพี่น้อง ตึกปลากินม่วนกุ๊บ
หอมดี
อันนี้
ที่ไทย
ทุกมื้อนี้มันต่างคนต่างยากบ่ค่อยได้มาหากัน
โอ้อันใส่หมด ได้เดินอยู่บ่
เอ้ยบ่ได้เบิ่งบรรยากาศแบบนั้นจ้อยซุมื้อนี้
บ่ถือซ่า
นี่ต้นมะนาว
ไปได้ไปบ่ นี่ได้ปลาอยู่บ่มี โอ้มันไหลไปหมดเลย
<laughs> หลานชายพาทัวร์
ปลา
สิพาไปเบิ่งปลาว่าซั่น
ปลาเป็นหมูเลยเด้
ปลาหยังล่ะ
ปลาซิวปลาขาวนี่แหละ แต่มันตัวนี้มันไหลมาแต่พูน ไหลออกมาฟังหนักมัน
อืม
ไหลไปลงลีเพิ่นอยู่พูน
บัดตอนฝนตกแห้งๆได้หลายบ่หำปลา
อุ้ย
โอ้ยคงบ่เอิ้นปลามากินแน่เว้ย
แค่ที่สิเอิดลูกนี่ กินเบิด
บางหำคือบ่ไปส่งป่าเนี่ย เอาปลาไปส่งป่า ก่อนหน้าก็บ่ว่าเว้ยเคยไปแล้วบ่บ้านป่า บ่ชวนพ่อพาไปเว้ย
ปลาซิวเป็นโมเป็นโมอยู่ เตรียมสิลงลีได้นี่
เนาะฝนตกมาบัดนี้
อืม บรรยากาศดีขนาดเบิ่งคันแท่นานรถสิบล้อเขาก็ได้
อืมเราเฮ็ดแบบดี
โอ้ย อืม
เขาได้ฮอดรถสิบล้อ
เฮ้ยอย่าไปปีนเด้อลูกว้าย
มึงง่าหักได้ลูก
ไปยังบัดนี้
แสดง
ตอนนี้เขาไลบรารีเอง
แสดงว่าปีนประจำได้นี่บ่ บ่ <laughs> ระวังมันป่าหักลงหันเด้
ป้าคุณป้าไปเบิ่งลีป่ะ อยู่ไสมัน
อยู่กับข้ามกับอยู่หัน
บ่
อืม
อยู่ไสก่อน
อยู่กับขาม
กุกขาม
กกขามใส่พูนไกลๆพูนโอ้ย ไก่พะโล้เว้ย
เบิ่งแหน่ไหหน้าเขาเราแต่ละไห ก็ย้อนสิบ่เป็นเขาเป็นน้ำเนาะ
อืม
ตัวนี้ก็ใส่เลยคือกันนี่
เออจะใส่ได้คือกันตาลงมา
หน้าตัวนี้ก็บ่งามตัวนี้เป็นเขาใหญ่
เขาไลบรารีตัวนี้เพิ่นว่า
แบบสูงเอาคือสูงแท้
สูงน้ำงาม
ตัวนี้ว่าจะเป็นเขากอขอ
แม่น
ปุดหน้าบัวพร้อมได้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดผู้
แต่ก่อน
แม่มาใกล้ๆพุ่นหน้าบัวเพิ่น
แต่ก่อนอยู่นี่มันเป็นนาบัวเบิดเลย เบิดบริเวณนี่สอง สองสองสองแปลงบ่แปลงนี้กับแปลงใต้เป็นนาบัว
แต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดลงตลาดเนาะเพิ่นเฮ็ดหน้าบัว
อืมเฮ็ดเป็นนาบัวปลูกบัวขายอย่างบ่ได้เฮ็ดนา แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนมาดำนาคือเก่ามาเฮ็ดนาคือเก่า แต่ก่อน มันมีคนพาเฮ็ดลูก ตอนนี้ อยู่กันเองสองเฒ่า
งัวบ่กินซุปนี่โอ้เพิ่นเกี่ยว
ไปเกี่ยว เกี่ยวไปให้งัว
โอ้มันเป็นโฮมเฟื่อย
มันสูงโพดอืม
อืม
ใบมันยาว
มันเกี่ยวตอนนี้มันสิเป็นมันก็บ่ถอกแล้วเว้ย
อืม
นี่มองนี่
เขาเอาคือเก่าน่ะแต่ว่าห่วงบ่เต็ม
มันงามโพดเพิ่นก็เลยเกี่ยวออกพี่น้อง
เอ้า ย่างดีๆติล่ะลูก
ราคาแบบนี้
ไป
มันกินแบบ
อืม เอามันมากแล้วเด้นี่
โอ้ยมันตัวมันจนยิงแขวล่ะ
บ่ตัวนี้กำลังมากกำลังขึ้น ตัวเพิ่นเกี่ยวนี่ ตัวเพิ่นเกี่ยวนี่กำลัง
ดำก่อนหมู
กบ
ดำก้อนหมู่
เออ จำห่างได้ครับเบิ่งที่ ที่จะ ตอกตอกนี่เลยครับหน้าเพิ่น แต่ว่าหน้าเพิ่นมันหลายครับเออ โอ้หมด
หน้าเพิ่นยี่สิบไร่เนาะ
อืมยี่สิบสามสิบไร่ถึงที่พวกเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน
ต้มหมูแดง ห้างแดงอยู่
ถ้าพูดก็มีแต่ต้นกล้วยยังไงบ่ต้นกล้วยเป็นสวนกล้วย แต่ก่อนขายฮอดใบมัน
อืม
แต่ก่อนนี่เพิ่นขายฮอดใบกล้วย
มีคนมารับฮอดสวนแต่ก่อน
อืมมีคนมารับฮอดสวน ตอนนี้เริ่มเริ่มจะหายไปได้ไง
ทุกมื้อนี้เราเฒ่าเราบ่มีแรงเฮ็ด
มีแห้ง
มันดูปะมัน
บ่อือ
ขนาดว่าเฒ่าๆนี่ก็บ่ได้อยู่ได้เซาดอกพี่น้องเพิ่นก็
ต้นพร้าวก็หลาย
เฮ็ดของเพิ่นอยู่จั่งซั้นคือกัน
ไป บ่อือ หลาย
เราว่ามันให้
อืม
ไสก็เลียนนี่
อู้ต้นขาม
ห่วย บ่มีดอกน้ำเซาไหลล่ะ
มันก็บ่ลงแล้วเว้ย อืม
<laughs> ฝนบ่ตกหลานชายว่า
ตัวนี้คือสิแม่นงัวกินแม่นบ่ แม่นบ่ อืม ผูกงัวไว้ตินี่ สิแม่นเอางัวมาล่ามใส่กันแท้
ผลหน้าบัวเพิ่น
มีหมากบ่อยู่พู้นหมากบัว อือบ่ทันแก่
แกก็ดีเนอะแกก็ดี
อือ หาแบบเอากินอยู่บ่ล่ะ โอ้ใช่เบ็ดตีที่บ่ใช่
นี่บ่โตอันนั้นตรงเพิ่นนี่
บ่แล้วเนาะ
นี่เพิ่นเฮ็ดหยัง
ปลาแยงอันนั้นเพิ่นซื้อๆได้นี่
เอาปลาดินหรือกบ
โอเค
ก็ตอนยังมันน่ะฮะกูถือขวดกบ
สิโลไปพุ่นบ่
ตัวหนึ่ง
โอ้ ถือฮอดกบ
หน้าบัวเนาะแต่ก่อน
มาลงนี่
สองแปลงเป็นตาสองอ่อนแต่ก่อนนี่หลาย
อ่ะปิดคลิปซะ
เบิ่งครับ
สิบสองนาทีละ
อืม เบิ่งเด้อผลงัวโอ้บรรยากาศที่มันได้ครับเห็นเพิ่นอยู่นี่
บรรยากาศดีเนาะพวกนี้เราบ่ได้หกเลยให้หน้าเรา
อืม
เลี้ยงงัวก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องนาก็บ่รก
เออ
พู้นงัวมันกิน
เอาคลิปนี้คือสิลาไว้ส่ำนี้แหล้วครับเดี๋ยวจะพ้อกันใหม่เนาะครับคลิปหน้า ฝากเบิ่งฝากชมฝากกดไลค์กดแชร์กันในเด้อ สำหรับสองสองอวดคนบ้านโสกครับจะพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า สะออนครับสะออนหน้าเพิ่นว่าเฮ้ยจะได้มาหาเพิ่นเทื่อนึง
หน้าพ่อฮัก
อืมหน้าพ่อฮักแม่ฮักครับ
แต่ว่าหมู่หั้นเสียไปแล้ว
หมู่เสียครับ
เสียไปแล้วจักปีล่ะ
โบสามปีสี่ปีนะมวยบ่แม่น
โอ้ยเป็นสิบล่ะ
เป็นสิบกะเออเป็นสิบปีแล้วครับอ่ะเที่ยวไปเที่ยวมาครับมาตลอดอยู่ปีหนึ่งกะสองสามเที่ยมาหรือลางเที่ยกะ
หมู่นี่จากก็มาหาเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องก็คิดฮอดเพิ่นคือเก่า
อันนี้ ครับคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่า นับถือเพิ่นคือเก่านะครับ ก็เลยมา ไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม